สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมเราได้มาอยู่ในเกมของ Free Fire นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกม Free Fire เรานะครับผมเราจะมาพูดในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเกม Free Fire กันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้นะครับสงครามจักรกลนะครับผมนัดรบจักรกลประจำบานนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ จะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมนะครับไปจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์เลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะกิจกรรมนี้นะครับผมคือให้เรานะครับผมเปิดก่อนนะครับผมเพื่อรับไอเทมนะครับผมหรือว่าให้เรานะครับผมสะสมโคเคนนะครับผมเพื่อนำไปแลกไอเทมนั่นเองนะครับผมโคเคนก็จะเป็นโคเคนรูปเสื้อผ้าครับบนนี้นะครับผมมูโบสีฟ้านะวงกลมสีฟ้านะครับคือหน้าตาโคเคนนะครับซึ่งในการเปิดก่อนนะครับ1รอบเราจะเสีย 25 diamond ในการเปิดก่อน1รอบเนาะในส่วนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้ามาเปิดก่อนให้ดูกันดีกว่านะครับจำนวน 25 diamond นะครับว่าเราจะได้รับอะไรนะครับผมใน 25 diamond ที่เรากำลังจะกดเข้ามาเพื่อเปิดกันดีกว่านะครับผมวิธีการที่ให้เรานะครับผมเข้ามาทำการเปิดก่อนนะครับผมก็ให้เราคลิกเข้ามาที่ร้านค้านะหลังจากที่เราคลิกเข้ามาที่ร้านค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ pop-up แรกเลยนะครับทั่วไปนะก็สำหรับใครที่ เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่า pop-up แรกหรือ pop-up นี้นะครับไม่ได้เข้ามาไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆแต่ละคนก็สามารถคลิกเข้าไปที่ก่อนได้นะครับผมนี่คลิกเข้าไปที่ก่อนครับหลังจากที่เรานะครับผมคลิกเข้าไปที่ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราเลื่อนหาดูนะครับว่ามาอยู่ไหน นะก็คือก่อนนี้นั่นเองนะครับก่อนแห่งความรู้เนาะถ้าหากเราเจอแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะเข้ามาทำการสุ่มได้เลยนะครับผม25 diamond ในการสุ่ม1รอบนะในส่วนนี้นะครับก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะ25 diamond ซึ่งภายในนี้นะครับผมก็อยากที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับว่าภายในนี้ก็จะมีเซตแฟชั่นนะครับผมนี่ นะครับมีหลายๆเซตที่ให้คุณนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะครับผมแล้วก็ให้คุณนะครับผมสามารถนำโคเคนนะครับผมเพื่อเข้าไปแลกได้ด้วยนะนี่คือโคเคนนะครับผมที่คุณสามารถเข้ามาแลกได้นะครับคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่าจะ มีหลายๆอย่างที่ คุณสามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับผมในส่วนของเซตเหล่านี้นะครับนี่เห็นไหมครับมาเป็นเซตเลยนะครับนี่ นะครับผมนี่ก็จะเป็นเซตนี่เสื้อผ้านี่นะครับ ดูเต็มๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูในหน้าปฏิทินได้นะครับผมนี่แล้วก็คลิกตรงกิจกรรมนะเลื่อนลงมานะครับผมนี่อยู่นี่นะครับ War of Man อันนี้นะสงครามจักรวาลนะครับก็ให้คุณเข้ามาคลิกดูเสื้อผ้าแบบเต็มๆได้เลยนะครับในหน้าปฏิทินเนี่ยเห็นไหมครับนี่เซตนี้นะครับผมจะใช้150โทเค็นนะครับผมในการเข้ามาแลกส่วนเซตนี้นะครับผมคือเป็นเซต Happy New Year 2019 นะครับผมก็จะใช้100โทเค็นนะครับผมในการเข้ามาแลกนะครับนี่เซตนี้นะครับผมก็เซตเดียวกันเลยนะครับผมเป็นเซต Happy New Year 2019 นะครับผมของผู้หญิงเนาะเมื่อกี้ผู้ชายรอบนี้ผู้หญิงนะครับเซตนี้นะครับผมก็จะใช้นะครับผม100โทเค็นในการเข้ามาแลกเซตเดียวกันเลยนะครับนี่ นะครับเซตนี้คุณก็สามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับผมนี่ นะครับแล้วก็รวมไปถึงเซตนี้นะครับผมเป็นเซต KP สีชมพูครับเซตนี้นะครับผมก็จะใช้โทเค็นเข้ามาแลกน้อยนิดนึงนะครับคือจากเมื่อกี้ใช้100โทเค็นใช่ไหมผมเซตนี้นะครับผมก็จะเหลือเพียง80โทเค็นที่คุณสามารถเข้ามาแลกได้สำหรับใครที่อยากได้เซตนี้นะครับผมก็สามารถเข้ามาแลกได้นะ80โทเค็นนะครับผมนี่นะครับแล้วก็อันนี้คือของผู้หญิงนะ KP สีฟ้าผู้หญิงเมื่อกี้ของผู้ชายนะครับรอบนี้เป็นของผู้หญิงกันบ้างนะผู้หญิงก็จะใช้80โทเค็นในการเข้ามาแลกนะครับผมไป KP นะคล้ายๆนางฟ้านะครับผมน่ารักดีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้เซตนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับผมมาแลกได้เลย80โทเค็นนะสะสมโทเค็นให้ครบเพื่อนำเข้ามาแลกนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีเซตนี้นะครับนี่60โทเค็นนะครับเซตนี้นะครับมาลายสีชมพูครับเซตนี้ใช้แค่60โทเค็นในการเข้ามาแลกนั่นเองนะครับนี่60โทเค็น เห็นไหมครับ เซตนี้ก็ดูน่ารักดีนะมาลายสีชมพูครับเซตนี้ผมว่ามันสวยสวยอยู่คือว่าสวยเลยนะครับผม60โทเค็นนะนี่ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมเซต KPA 124นะครับเซตนี้จะใช้แค่50โทเค็นนะครับผมในการเข้ามาแลกนะครับผมขอ A124 นะครับเป็นเซตพิเศษ นะครับผมเสื้อผ้าที่สามารถใส่ได้เฉพาะ A124 โดยเฉพาะเลยนะครับผมในส่วนของเซตนี้ นะครับผมนี่นะครับ ซึ่งเซตนี้นะครับผมคุณจะได้รับนะครับผมในส่วนของตัวละคร A124 นะครับผมแล้วก็จะได้รับในส่วนของการอัพเลเวล4ทันทีด้วยนะแล้วก็พร้อมกับ skin เลยนะครับนี่นะครับเซตนี้นะครับใช้แค่50โทเค็นในการแลกคุณจะได้รับ A124 ทันทีเลยนะครับเป็นตัวละครนะครับในส่วนนี้ นะครับส่วนพวก skin กระเป๋านะครับเนี่ย skin กระเป๋าครับเนี่ย skin กระเป๋าแล้วก็ skin สเก็ตบอร์ดนะครับสเก็ตบอร์ดนี่จะใช้10โทเค็นในการแลกนะครับนี่ นะครับส่วน skin กระเป๋าเขาจะใช้25โทเค็นนะครับผมในการแลกนะครับรวมไปถึงในส่วนของ skin นี้ด้วยนี่เป็น skin กระเป๋าเช่นเดียวกันเนาะนี่ก็เป็นกระเป๋านะครับค่าสองอย่างนี้นะครับเป็น skin กระเป๋าหมดเลยนะครับสวยมาก นะครับ ก็ให้คุณนะครับสามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับผมในส่วนของรางวัลเหล่านี้นะแค่นี้ไม่พอนะครับผมแค่นี้ไม่พอครับ คือสมมุติว่าเวลาคุณสุ่มแล้วครับ คุณเหลือแค่โคเคนมาแค่1อัน2อันนะครับ ผมไม่เป็นไรนะโคเคนเหล่านี้นะครับ ผมก็มีคุณค่านะครับ ผมที่ให้คุณนะครับ สามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับ ผมในส่วนของ กล่องสุ่มชิ้นส่วนความทรงจำ 124 ครับ ขอวุบฟ้าเนาะวุบล้าใช่ไหมครับ แล้วก็กล่องวิศวกรนี่เห็นไหมครับ ที่คุณสามารถที่จะเข้ามารับได้อีกอาหารนะครับมาแลกได้อีกอาหารเนาะถ้าหากคุณมีโคเคนน้อยนะครับนะครับ ซึ่งโอกาส drop มันจะ drop ได้กี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะ drop ได้ยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดให้ดูสัก หนึ่งก่อนดูแล้วกันนะขำๆไปที่25 diamond นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า ได้รับอะไรได้มา1โคเคนนะครับผม1โคเคนครับยังไม่สามารถแลกอะไรได้นะ1โคเคนยังไม่สามารถแลกอะไรได้นะครับผมเราจะใช้2โคเคนในการแลกนะครับด้านหน้าผมเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อย่างน้อยมีคุณค่าครับนี่2โคเคนแล้วนี่ผมมีโคเคนอยู่2อันแล้วนะผมก็สามารถที่จะเข้ามาแลกได้นะครับผมในส่วนของชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ผมจะมาแลกสมมติว่าผมจะมาแลกความทรงจำของราฟาเอลครับ ก็ยืนยันนะผมแล้วก็สามารถเปิดได้เลยครับนี่ให้มา80อันนะครับ แล้วเราก็สามารถนำชิ้นส่วนความทรงจำนะครับ ผมเข้ามาอัปเกรดตัวละครได้ในหน้านี้นะครับตัวละครแล้วก็เลือกตัวละครที่เราอยากอัปเกรด ง่ายๆนะครับในเดียวครับสบายๆนะครับไม่มีอะไรยากหรอกครับ Free Fire เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ผมกับรับกิจกรรมนะครับ ก็ทุกกิจกรรมก็ที่เข้ามาก็เล่นไม่ยากนะครับสบายๆครับ ก็แค่เข้ามาสุ่มเติมเกมแล้วก็สุ่มนะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อชอบคลิปนี้กับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการรีวิวในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเกม Free Fire ในคลิปนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมใหม่ นะครับ คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับส่งครับจากกลนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ